ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูว่าจะเป็นยังไงบ้างหลังจากดาวพระราหูยกย้ายในวันที่ 17 ตุลาพุทธศักราช 2566 ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าดาวพระราหูเนี่ยท่านมาจากภพไหนเรือนไหนนะครับนะแน่นอนครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุม นะเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับสหชะเนี่ยแปลว่าสังคมคนหมู่มากนะครับนะเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับเกี่ยวเรื่องของการโฆษณาเกี่ยวเรื่องของการโปรโมตตัวนะครับทั้งคนอื่นรู้ว่าเราเป็นอะไรเก่งยังไงนะก็จะส่งผลในเรื่องของการค้าขายจะส่งผลในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะเพราะคำว่าสหชะเนี่ยให้นึกถึงสภาพคนหมู่มากสังคมนะครับนะอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับนะทีนี้เนี่ยนะครับดาวพระราหูเนี่ยท่านจะไปสถิตอยู่ในราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาพุทธศักราช 2566 เขาเรียกว่าสหชาไปพันธุนะถ้าในพื้นดวงเดิมของใครนะครับตั้งแต่เกิดมาเลยเนี่ยดาวเป็นลักษณะประมาณนี้คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการเข้าหาคนได้ง่าย นะเจอใครก็มักที่จะสนิทนะครับจะได้รับผลดีในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์นะครับนะจะได้อะไรมาแบบง่ายๆนะเพราะความสนิทชิดเชื้อความไว้วางใจซึ่งกันและกัน นะครับนะในกรณีที่ไม่เจอการกินีไปเกี่ยวข้องนะเอาแบบว่าเป็นเรื่องปกตินะเราเองก็จะเข้ากับคนง่ายเลยส่งผล นะให้โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์นะครับและคำว่าสหชะไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะครับจะบางคนนะก็จะสนิทกับญาติพี่น้องนะครับบางคนหนักเข้าไปใหญ่สนิทกับเฒ่าแก่เลยทีนี้นะหัวหน้างานเลยนะครับนะผู้บังคับบัญชาเลยเพราะอะไรเพราะสหชะแปลว่าความสนิทสนม พันธุเนี่ยนอกจากญาติพี่น้องแล้วนะครับยังหมายถึงนะครับที่ทำงานความอบอุ่นในที่ทำงานได้ด้วยนะก็เลยทำให้เราเองเนี่ยเข้ากับคนได้ง่ายนะครับเมื่อเราแปลสภาพลักษณะประมาณนี้ได้ก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยจะทำธุรกิจการค้าหรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นแบบง่ายๆกล้วยๆรับรื่นรับลื่นนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยนะถ้าบังเอิญเหลือเกินนะหลังจากที่ดาวพระราหูท่านย้ายเนี่ยและคุณมีดาวต้องห้าม ตั้งรับแล้วคุณจะเป็นยังไงนะครับแน่นอนเลยครับนะอันดับแรกเลยถ้าเกิดว่าบังเอิญนะครับคุณมีนะครับดาวพระศุกร์ นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับอรินะมาตั้งรับ ตึ้ง นะเราจะเรียกว่าอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับแต่ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับเรามามองในมุมดีก่อนตอนที่ยังไม่เป็นกาลกินีนะถ้าเป็นภพเรือนที่ดีเนี่ย นะครับนะแน่นอนครับดาวพระศุกร์เนี่ย10 ปีจะเป็นกาลกินีครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยไม่ได้เป็นกาลกินีตั้งแต่เกิดนะครับดาวตัวนี้จะมา เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนนะครับลาภะ นะครับไปอยู่ในเรือนของพันธุได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับบุคคลใดนะที่เกิดมาแล้วคุณมีดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วมาจากเจ้าเรือนลาภะคุณจะเป็นคนที่โชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของหลักทรัพย์ บ้านรถที่ดิน นะครับจะทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของ นะครับความสวยงามได้นะครับนะบางคนก็นะครับเปิดร้านเพชรนะบางคนก็เปิดร้านอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวเรื่องของความสุนทรียภาพนะเท่าแก่ร้านอาหารก็มากมายมหาศาลเลยนะครับนะหรือเกี่ยวเรื่องของวิศวะนะครับสถาปัตย์นะครับที่เกี่ยวเรื่องของจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบนะหรือเกี่ยวเรื่องของการรีโนเวทบ้านนะครับนะมาทำแล้วก็ขายหรือเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะโดดเด่นมากนะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องดูดาวพฤหัสด้วยนะ <laughs> ว่าไปอยู่ในภพไหนเรื่องไหนถ้าไม่ได้ไปอยู่ในภพเสียเนี่ยบอกได้เลยว่านะครับเป็นเจ้าสัวกันเลยทีเดียวนะครับร่ำรวยกันสุดยอดแต่ถ้าบังเอิญเหลือเกินเกิดมา คุณนะครับมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะคุณไม่ได้มาแล้วคุณมานี่เลยอริแทน อริพันธุเขาเรียกว่าเป็นมิสเตอร์แบกนะ แบกทุกอย่างในครอบครัว แบกทุกอย่างในที่ทำงานนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่า อริพันธุเนี่ยนะครับนะก็จะเป็นในลักษณะของการนะ แล้วก็มักที่จะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ วงศาคณาญาตินะครับและหลายๆคนที่ผมเห็นนะครับก็จะเป็นในลักษณะกงสี นะครับนะพ่อแม่วงศาคณาญาตินะหุ้นกันทำนู่นทำนี่เป็นตระกูลใหญ่นะเราเองก็เข้าไปอยู่ในตรงนั้นด้วยแล้วถ้าเกิดคนไหนเนี่ยนะครับเจอเป็นลักษณะของวัฒนธรรมด้วยแล้วก็โอ้โหนะบางคนเนี่ยนะครับเป็นครอบครัว ชาวจีนนะครับเขาจะมีความนิยมชมชอบว่าละพี่ชายคนโตนะจะสืบทอดตำแหน่งแล้วน้องๆคอยช่วยกันอันนี้ละงานงอกเลยนะสำหรับท่านที่มีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีอยู่ในเรือนพันธุนะไม่เต็มใจก็ต้องทำอะไรประมาณนี้นะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะก็ลุ้นนะว่าดาวศุกร์คุณเป็นกาลกินีไหมถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้เลยเพราะว่าในพื้นฐานคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยนะครับนะและทีนี้ ถ้าเรามีดาวพระราหูไปเกี่ยวข้องล่ะมันจะเกี่ยวกับอะไรตอนดาวจรเข้ามาก็ปรากฏว่าสหชะเนี่ยไปพันธุอย่างที่ผมว่านะ แล้วไปสัมพันธ์เนี่ยกับดาวเจ้าเรือนอลิเนี่ย นะครับนะก็แสดงว่า จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมรดก นะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของวงศาคณาญาตินะครับบางคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเป็นลักษณะโกงสี นะครับนะพอดาวเจ้าเรือนอรินะมาพันธุแล้วบังเอิญปีนี้คุณเป็นกาลกินีซะอย่างนั้นราหูคุณหรือราหูคุณเป็นกาลกินีนะก็จะขัดแย้งกับพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนสนิทคนใกล้ชิดเกี่ยวเรื่องของมรดกเกี่ยวเรื่องของเงินทองนะครับถ้าไม่ได้เกี่ยวกับวงศาคณาญาติไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะ ก็จะแสดงว่าจะมีความขัดแย้งในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งกับเพื่อนกับฝูงกับสังคมกับคนสนิทคนใกล้ชิดนะมีการแย่งตำแหน่งกันมีหนึ่งตำแหน่งแต่มีคนมาอยากจะได้ 3-4 คนเนี่ยก็แย่งกันนะเพราะอะไรเพราะสหชาติแปลว่าความสนิท นะครับอริแปลว่าปัญหาก็ปัญหาเกิดในองค์กรบริษัททีนี้ก็นะก็อาจจะเป็นลักษณะยุ่งยุ่งวุ่นๆนะสำหรับนะครับนะชาวราศีธนูนะครับบางทีมันก็อึดอัดเนาะไปขัดแย้งกับเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะถ้าเป็นกาลกินีย้ำนะเฉพาะกาลกินีนะถ้าไม่ได้กาลกินีนี่คือบอกได้เลยว่าปังปุริเยเลย ปังเลยนะเพราะอะไร เพราะดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนลาภะแทนนะ แล้วมาสหชาติในพันธุโอ้โหก่อร่างสร้างตัวอิ่มอร่อยเปรมปรีกันเลยทีเดียวนะสามารถก่อร่างสร้างตัวได้แต่เว้นเฉพาะคนที่มีดาวพระศุกร์หรือดาวพระราหูปีนี้เป็นกาลกินีก็จะเจอปัญหาลักษณะประมาณนี้นะครับก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังอันนี้เป็นในเรื่องของ ภพเรือนเจอภพเรือนนะ แต่ถ้าเป็นดาวนะกระทบดาวนะครับนะราหู ทับศุกร์ ราหูประทับศุกร์ ก่อนนั้นจะเกิดผ่าน ในเรือนจะเกิดการอัคนียาดูเบานะหลักพยากรณ์ก็คือว่าเมื่อราหูโคจรมาทับศุกร์เนี่ยในดวงชะตาแล้วจะมีศัตรูนะครับไฟจะไหม้บ้านไอ้คำว่าไฟจะไหม้บ้านเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีนะครับที่ป้องกันเยอะก็จะเป็นความหมายในลักษณะที่ว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันในบ้านก็ได้ นะครับในที่ทำงานก็ได้ นะครับนะก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามีเกณฑ์นะครับที่จะเป็นในลักษณะของอิจฉาริษยากันก็ได้ นะครับต้องระมัดระวังในจุดนี้นะสำหรับท่านที่มีดาวพระศุกร์ตั้งรับแล้วเป็นกาลกินีนะอ่ะต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับถ้าบังเอิญนะเรามีนะดาวพระจันทร์ตั้งรับล่ะ นะครับ ดาวพระจันทร์เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามาจากเจ้าเรือนมรณะนะ มรณะนะ มรณะเนี่ยนะครับถ้าในพื้นดวงเดิมกำเนิดของเราเนี่ย เขาเรียกว่ามรณะนะไปอยู่ในเรือนของพันธุนะ ก็บางคนเกิดมาก็ครอบครัวไม่สมบูรณ์นะคุณพ่อคุณแม่นะครับ แยกทางกันก็มีนะครับหรือไปอยู่กับญาติอยู่กับพี่น้อง นะครับไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อยู่กับญาติอยู่กับพี่น้องนะครับนะหรือครอบครัวเนี่ยมีความขัดแย้ง นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของพี่น้องวงศาคณาญาตินะครับหรือบางทีก็อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง นะเปลี่ยนโยกย้ายไปบ่อยเดี๋ยวไปจังหวัดนู้นเดี๋ยวไปจังหวัดนี้นะครับนะเพราะว่าอะไรมรณะพันธุอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้นะครับนะแต่แน่นอนครับคำว่ามรณะพันธุเนี่ยนะครับบางคนก็เป็นลักษณะเดอะแบกได้เหมือนกันนะ แบกภาระคนทั้งบ้านนะครับแล้วดาวจันทร์เป็นดาวเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางครั้งอาจจะไม่ได้หมดในเรื่องของเงินเงินทองทองนะแต่เรื่องความรู้สึกเนี่ยคุณโดนเต็มๆเลย นะจะแคร์ความรู้สึกของคนในบ้านนะครับนะจะแคร์ความรู้สึกของเพื่อนร่วมงาน ที่ทำงานนะครับนะแคร์ความรู้สึกของคนทั่วไปหมดเลยนะคนที่มรณะไปอยู่ในเรื่องของพันธุนะก็จะทำให้บางครั้งทำให้เราเนี่ยจิตใจเราอ่อนแอพอสมควรนะในพื้นดวงกำเนิดเราเป็นอย่างนี้นะให้เรารู้ประมาณนี้ว่ามันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับนะก็พยายามนะครับใจแข็งนิดนึงเวลาทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะถ้าอะไรรู้สึกว่ามันแบกภาระจนเกินไปก็ผ่อนบ้าง นะรักตัวเองบ้างนะแล้วก็ปล่อยวางให้เป็นเขาเรียกวางอุเบกขานะครับแต่แน่นอนครับคำว่ามรณะพันธุยังหมายถึง นะครับ ไม่มีความเจริญก้าวหน้านะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะอะไรไม่ใช่เพราะความสามารถนะเพราะคุณเนี่ยยอมให้เขาเองคุณใจอ่อน นะบางทีเนี่ยโอ้โหเราทำงานเก่งเลยนะเพราะบางคนเนี่ยดาวอื่นที่ส่งเสริมให้หน้าที่การงานได้เป็นระดับหัวหน้าเนาะแต่มาโดนฉุดเพราะไอ้ดาวจันทร์เนี่ยแหละนะสงสารเพื่อนเพื่อนบีบน้ำตาเพื่อนเขาจำเป็นก็เลยยกตำแหน่งให้เขาซะอย่างนั้น นะอารมณ์ประมาณว่าเอาละเขาจะดันขึ้นหัวหน้าไม่เอาอะไม่เป็นหรอกนะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยคนที่มรณะพันธุมักที่จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็บางคนก็นะครับไม่ค่อย อยากจะศึกษาเรียนรู้หาความเจริญก้าวหน้ามากนักถ้าไม่มีดาวอื่นมาเสริมนะครับนะยิ่งถ้าเป็นกาลกินีนี่อันนี้จะยุ่งเลยนะมันจะปวดหัวนะครับในพื้นดวงเดิมนะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับและถ้าเกิดว่าบังเอิญ เรามีราหูจรเข้ามาล่ะนะดาวเจ้าเรือนราหูมาจากเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดใช่ไหม นะก็มาสถิตเลยปึ้ง นะเจอดาวเจ้าเรือนมรณะซะอย่างนั้น นะแสดงผลในเรือนพันธุก็แสดงว่านะก็ให้ระมัดระวังนะครับเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดจะทำให้เราเองเนี่ยเศร้าโศกเสียใจนะครับนะหรือเป็นในลักษณะที่ว่าสร้างความลำบากหรืออึดอัดใจให้เราอยู่เนืองๆนะอย่างที่ผมบอกไปว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวอ่อนไหวเป็นดาวความรู้สึก นะครับนะพอโดนราหูครอบงำปุ๊บก็จะอ่อนยวบเยียบเลยทีนี้นะแล้วก็จะเป็นคนที่แพ้ทางคนค่อนข้างจะเยอะนะครับมันเกิดจากความขี้สงสารแล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอกนะขี้สงสารเห็นน้ำตาแล้วไม่ได้นะถ้าเรามีเงินมีทองก็นั่นแหละ ให้เขาหมดนะบางคนไม่มีนะไปกู้หนี้ยืมสินออกหน้าแทนให้ด้วยนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะ เพราะว่าราหูทับจันทร์เนี่ยนะครับตามตำนานชาติเวรแล้วก็นะครับมันค่อนข้างจะเสียหายค่อนข้างจะเยอะนะเป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังนะครับก็คนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานต้องระมัดระวังรวมทั้งญาติรวมทั้งพี่น้องนะที่จะทำให้เราเองเนี่ยเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังนะครับอยู่เนืองๆในช่วงนี้นะต้องระมัดระวังเลยนะครับนะเอาละอันนี้เป็นเรื่องของภพเรือนนะ เจอภพเรือนทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวกระทบดาวบ้าง นะครับนะดาวกระทบดาวเนี่ยเมื่อพระราหู นะครับมาทับจันทร์นะราหูปะทับจันทร์อริอันจะหมองหมาย ยอราบ พีหมายก็สมัคร สมาการนะครับหลักพยากรณ์ก็ เมื่อราหูเนี่ยโคจรมาทับจันทร์ในดวงชะตาแล้วศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรนะครับแล้วก็ให้ลาภนะครับนะ ในกรณีที่ไม่ได้เป็นกาลกินีนะครับนะก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงนะครับจะได้เครดิตนะเรื่องเงินเรื่องทองอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นกาลกินีนี่อันนี้จะยุ่งทุกครั้งที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาสถิตอยู่ตรงนี้ราศีกันก็จะเกิดคาดแล้ว นะครับนะแล้วก็ดาวพระอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับก็จะเกิดคาดแล้วแต่ก็เอาล่ะนะครับก็ไม่ได้หนักเหมือนกับจันทร์มาคาดนะครับก็ถือว่าโดนบ้างนะครับนะปีหนึ่งอย่างน้อยก็ครั้งหรือ2ครั้งนะครับนะปีหนึ่งนะเพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเดินทุกเดือน นะครับนะพอครบปีก็คือ12เดือนนะครับก็ตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะมาอยู่ในราศีมีนนะครับนะก็ในช่วงของเดือนประมาณกลางเดือนนะครับมีนาแล้วก็กลางเดือนกันยา นะครับนะเราก็จะเจอคลาดสักครั้งหนึ่งนะก็จะทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของนะครับความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูงพี่น้องนะแล้วก็ต้องบอกได้เลยนะถ้าท่านมีดาวจันทร์ตั้งรับและพาราหูเข้ามาลักษณะประมาณนี้ ของเสียของซ่อมนี่แบบว่าจะมาเรื่อยๆเลยนะครับนะจะมาเรื่อยๆเลย แต่ก็จะเป็นลักษณะจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้หนักหนาสาหัสมากเพราะดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเล็กน้อยนะท่านมาจากเจ้าเรือนมรณะก็จริงเนี่ยนะแต่ว่าเล็กนิดๆหน่อยๆนะครับนะส่งผลให้อาจจะหงุดหงิดบ้างนะครับนะก็ถือว่านะครับไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นจุดที่นะครับเราจะต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับถ้าบังเอิญเรามีดาวพระอังคารตั้งรับล่ะ นะครับนะดาวพระอังคารเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนในราศีเมษด้วยนะถ้าในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ย ดาวพระอังคารไม่ได้เป็นกาลกินีนะจะออกในเรือนของราศีเมษ เราจะเรียกว่าปุตตะนะครับไปอยู่ในเรือนของพันธุ คำว่าปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆนะครับพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์รวมทั้งการศึกษาด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าชาวราศีธนูถ้าคุณมีดาวพระอังคารตั้งรับแล้วในดวงกำเนิดคุณไม่ได้มีดาวอังคารเป็นกาลกินีนะคุณจะเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน หาความเจริญก้าวหน้าเพราะดาวพระอังคารเวลาอยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ย นะจะเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับในกรณีที่พฤหัสคุณไม่ได้เสียนะไปอยู่ในภพเสียนะครับจะใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะและเป็นคนที่นะครับสามารถที่จะมีหลักทรัพย์ นะครับเพิ่มพูน นะครับนะแล้วก็จะโดดเด่นไปเกี่ยวเรื่องของวิศวะโรงงานนะเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นพวกเด็กข้อสั้นนะเป็นอะไรที่มันใช้แรงงานนะครับนะ ก็โดดเด่นนะบางคนก็เกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อสังหาอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะครับนะถ้าเกิดเป็นลักษณะของ ข้าราชการก็จะเป็นพวกทหารตำรวจได้นะครับดาวอังคารก็จะโดดเด่นอยู่นะครับนะหรือเกี่ยวพวกช่างต่างๆนะทีนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ถือว่าดีนะครับเพราะเราจะขยันขันแข็งนะครับในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้านะครับนะถือว่าดีไปแต่ถ้าบังเอิญเหลือเกินคุณนะครับมีดาวอังคารเป็นกาลกินีซะอย่างนั้นในดวงกำเนิดเช่นคุณเกิดวันพุธ แน่นอนถ้าคุณเกิดวันพุธเนี่ยดาวอังคารเป็นกาลกินีแล้ววินาศเนี่ย วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุนะครับก็หมายความว่านะเอาละครอบครัวอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะหย่าร้างกันนะครับหรืออยู่ไม่ติดที่ก็ได้นะครับนะหรือบางคนก็นะครับไปไปมามาอยู่ต่างจังหวัด นะเท่านี้กี่วันกี่วันแล้วก็ นะครับนะไปอยู่ต่างจังหวัดกี่วันกี่วันก็ว่ากันไปบางคนก็ไปอยู่กับญาติกับพี่กับน้องนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะกงสีอะไรเงี้ยนะถ้าบังเอิญมีดาวพระอังคารเป็นกาลกินีเนี่ยนะครับก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับนะเกี่ยวเรื่องของมรดกเกี่ยวเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์อะไรประมาณนี้นะเพราะคำว่าวินาศเนี่ยมันแปลว่าเสียหาย ไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะหรือถ้าเกิดเกี่ยวเรื่องของที่ทำงานนะครับวินาศพันธุเนี่ยบางทีเอาล่ะถ้าเรามองในแง่ดีนะครับก็อาจจะแบบเจองานหินเจองานยากนะครับได้งานอะไรมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบว่าโอ้โหเหนื่อยนะครับต้องโชว์ฝีมือกันมากมายเลยอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่านะถ้าเป็นกาลกินีไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะและถ้าเกิดดาวพระอังคารล่ะนะครับนะ ไปเจอกับราหูล่ะซึ่งเป็นคู่ธาตุจะให้ผลยังไงนะครับนะเอาละนะครับดาว ราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะโอเคสหชะเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ นะครับพันธุเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าดีอยู่แล้วเกี่ยวเรื่องของความสนิทสนมถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะ ปุตตะมาอีกโอ้โหเขาเรียกว่าหันษาเลยนะครับนะเขาเรียกว่าปุตตะมาอยู่ในเรือนของพันธุแล้วก็จะมันจะเป็นอะไรที่มันสนิทสนมกันนะแล้วจะสนิทสนมกันเหมือนเป็นญาติกันเลยเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคู่ธาตุกันเนี่ยนะแต่ต้องมีเงื่อนไขว่าไม่มีดาวอะไรเป็นกาลกินีนะครับอันเนี้ยก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับมีมิตรเยอะเพราะอะไรเพราะคำว่าปุตตะคืออังคารนะครับคำว่าสหชะเนี่ยนะครับมิตรมากมิตรเยอะนะครับคบกับใครก็สนิทได้ไวได้เร็วนะครับส่งเสริมให้ธุรกิจธุรกรรมอะไรไงก็มีความเจริญก้าวหน้านะครับนะในมุมดีถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ไม่ดีนะครับนะก็มักที่จะขัดแย้ง นะครับกับเพื่อนฝูงหรือคนสนิทคนใกล้ชิดนะบางคนถูกเพื่อนฝูงหักหลังนะด้วยความไว้วางใจเพราะอย่าลืมว่าวินาศแปลว่าแอบซ่อนแอบซ่อนแอบซ่อนอะไรหลักทรัพย์บ้านรถที่ดิน นะสหชาคือคนสนิทนะครับคนที่เราไว้ใจคนที่เราสนิทนะครับนะและยิ่งเกี่ยวเรื่องของที่ปรปักษ์ด้วยแล้วก็นะอันนี้จะยุ่งนะบางทีไว้วางใจนะครับอันเนี้ยก็จะมีปัญหาบางทีอยู่ที่ที่มันห่างไกลไม่ได้ไปตรวจเช็คหลายปีเป็น10ปี20ปีอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยเลยนะมีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับนะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของนะครับภพเรือนกระทบภพเรือนนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของดาวกระทบดาวล่ะนะครับเวลาดาวพระราหูเนี่ย นะครับสถิตเจอดาวพระอังคารจะเป็นยังไงนะครับนะราหูทับอังคาร ราหูสุรินยักษ์ จรทักพระอังคาร สินทรัพย์บุราณานจะขจัดขจายศูนย์ หนึ่งผู้อิสราชกิจการจะเพิ่มพูน โสดหนึ่งอุบัติมูลคติเพิงจะพันมีนะหลักพยากรณ์ก็เมื่อราหูโคจรมาทับพระอังคารในดวงชะตาแล้ว ทรัพย์สินของเก่าจะกระจัดกระจายร่อยหรอเสียหายนะครับนะผู้ใหญ่จะให้โทษนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับในลักษณะต่างๆอาจจะเกิดเพลิงไฟไฟไหม้นะครับนะ ก็ต้องบอกว่านะครับนะถ้า ดาวเนี่ยไม่ได้เป็นกาลกินีอันนี้ก็เบานะแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะก็ระมัดระวังคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับนะเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะรวมทั้งญาติรวมทั้งพี่น้องรวมทั้งคนสนิทอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะทีนี้นะครับท่านใดที่มีดาว ดังที่กล่าวมาเนี่ยตั้งรับไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของดาวพระศุกร์นะครับนะที่มาจากเจ้าเรือนอริดาวพระจันทร์ที่มาจากเจ้าเรือนมรณะรวมทั้งดาวพระอังคารที่มาจากเจ้าเรือนวินาศ นะครับนะทีนี้เนี่ยนะเราจะแก้เคล็ดยังไงนะครับถ้าเรามีเงินมีทองมาก นะ ก็สามารถที่ทำได้ full option เลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนะครับทำสังฆทานนะอะไรที่เกี่ยวกับบำรุงพระพุทธศาสนาได้หมดเลยนะครับนะหรือสวดมนต์ไหว้พระนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ นะครับคาถา full option อะไรต่างๆนะหรือหาพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับซึ่งดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาว เจ้าเรือนอยู่นะครับนะก็คือพุธกลางคืนเนี่ยเขาจะบูชากันด้วย นะครับพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับนะหรือบางคนก็นะครับปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับนะตามกำลังก็นะครับ12นะครับชีวิตนะหรือนะลงท้ายด้วย12นะครับจะ112นะครับจะ1012ได้หมดนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเราไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์นะครับนะเราก็เอาสวดมนต์เลยนะบูชาเลยนะสวดทุกวันได้ยิ่งดีนะครับสำหรับท่านที่นะครับมีดาวพระราหูเป็นกาลกินีหรือนะครับมีดาวที่มาจากภพเรือนนะครับแย่ๆตั้งรับนะครับนะเราก็สามารถสวดได้นะครับเพราะว่าลักษณะของเทพเนี่ย นะครับท่านจะให้พรกับคนที่ศรัทธาท่านไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือไม่ดีนะครับเห็นไหมตามตำราอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเกิดเหตุจากเทพนั่นแหละให้พรทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพระศิวะให้พระนารายณ์ให้ นะครับพระพรหมให้เนี่ยครับผัดกันให้แล้วก็เกิดการต่อสู้อะไรกันเยอะแยะไปหมดนะครับนะเพราะว่าท่านเนี่ย นะครับจะให้ในเรื่องของคนที่ศรัทธาท่านนะในเมื่อเรามีดาวพระราหูเป็นกาลกินีใช่ไหม นะครับหรือไปเจอดาวภพเรือนร้ายใช่ไหมบูชาเลยแต่ไม่ต้องไปขอพรท่านนะบอกแค่ว่าปีนี้ ลูกมีดาวพระราหูเป็นกาลกินี นะหรือลูกเนี่ย นะครับเจอดาวกระทบภพเรือนร้ายนะมาจากเจ้าเรือนอริมรณะวินาศเนี่ยนะก็ขอนะครับสวดมนต์บูชาเพื่ออะไรเพื่อหนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยก็บอกกล่าวท่านไปประมาณนี้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะโชคดีมีความสุขนะครับนะคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนารวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทอรอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ผมมีข้อมูลนะครับ อยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับ ขอบพระคุณครับ